Episode นี้คือภาควัตถุมงคลหลวงพ่อกวยแล้วสร้างแค่ สองพัน เหรียญไม่ตายด้วยลูกปืนแน่นอน
อ๋อ
อันนี้คือดวงจิตสุดท้ายของหลวงพ่อเลยพี่
โอ้
ตัดลุงขาดถ้าตัดลุงไม่ขาดซื้อจากผมไปให้เอามาคืนเลยไอ้ตัวนั้นไม่มีปัญหาแน่นอน
สวัสดีครับ แล้ววันนี้นะครับนะฮะก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วเป็น อี พี ที่สองนะครับก็ อี พี สองนี่มันเน้นเรื่องพระเครื่องหลวงพ่อกวยใครที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกวยตอนนี้นะครับเปิดชมเลยนะครับเต็มที่วันนี้สวัสดีครับพี่ต้อมครับ
สวัสดีครับพี่โกครับสวัสดีครับพี่เนี่ย
พี่ปี้ครับสวัสดีครับ
ครั้งครับสวัสดีครับ
เราเรียกว่า episode นี้คือภาควัตถุมงคลหลวงพ่อกวยแล้วกันนะ
โอ้โห episode เลย
วัตถุมงคลท่านอ่ะก็คือแยกเป็นประเภทก็คือเอาใหญ่ๆเลยนะแน่นอนเหรียญอ่าเหรียญ
อ่า ครับ อืม
อ่าพระผง
พระผง
พระสมเด็จพระเนื้อดินเผา
พระสม อ่าพระดินเผา
อ่าแล้วก็พวกเครื่องรางของขลัง
อืมคือพูดง่ายๆมาร้านพี่ต้อมเนี่ยมีครบหมดสายหลวงพ่อกวย
มีครบ มีครบ
เอาละครับมาถึง
อันนี้ พี่ต้อมแนะนำดีกว่า
แนะนำเลยอันนี้
ขึ้นต้นเลยดีกว่าคือว่าแน่นอนเหรียญของท่านก็มีสามรุ่น
ครับ
ใหญ่ๆคือเหรียญรุ่นแรกคือ
อืม
รุ่นหนึ่งเขาเรียกเหรียญทองฝาบาท ด้านหน้าเต็มองค์นะครับด้านหลังเป็นยันมงกุฎพระเจ้า
อ๋อ โอ
นะครับ
้
ปีสองห้าศูนย์สี่เนื้อทองฝาบาทส่วนเนื้ออัปปาก้าสร้างแค่เก้าเหรียญรุ่นสองเรียกนโมตาบอด
อืม อืม
อ่ะงงสิพี่
ทำไมตาบอดครับ
นะโมตาบอดนะโมตาบอดเป็นคาถาเป็นคาถาซึ่งคาถาที่หลวงพ่อเรียนจากฆราวาส
อ่า
อ่าฮะ
ท่านเขียนว่าพี่ทิศให้มาอ่าสร้างแค่
อ่า
สองพัน เหรียญ
โอ
นะครับข้างหลังเป็นนะโมตาบอด
้ อ่า
คือคาถาเหนียวอยู่คงแคล้วคลาดข้างหน้าเป็นนั่งเต็มตัวพิธีเสาห้าด้วยเสาห้านี่เหนียวคุ้มครองไม่ตายด้วยลูกปืนแน่นอน
โอ้โห อ๋อ
หนึ่งสอง
อ่า สองละ
พอรุ่นสาม
อ่า
จะเป็นซีรีส์
อ่า
คำว่าซีรีส์ก็คือรุ่นสามเนี่ยรุ่นสุดท้าย
โอ
ของที่เหรียญ้ท่านคือเป็นเหรียญ หนุมาน
โอ้โห
หลังยัน เห็นไหม
โอ้โห
อันนี้ top นะเขาเขาเรียกว่า top hit ยอดนิยม
รุ่นท็อปฮิตเลย
ยอดนิยมเป็นทรงโล่ฝรั่งเห็นไหม
อืม
จะบ่งบอกบุคลิก
อืม
ความเป็นศิลปินของหลวงพ่อ
ครับครับ
shape หรือรูปทรงไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย
โอ้โห สวยงามเลย
ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยใช่
อืม
ใช่
ในท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยคนทั่วไปยังหาได้อยู่ไหมครับพี่
หาได้หาได้ยังยังมียังมีเพราะอะไรเพราะการสร้างมีปริมาณ
รุ่นนี้ เลย อืม
ท่านสักหนุมานมาตั้งแต่หนุ่มใช่ไหมฮะ
โอ้อ่า
ตอนก่อนที่จะสิ้นนี่เขาก็เรียกทิ้งรอยไว้
อืม
เอาวิชาหนุมานเนี่ยลงหลังเหรียญซะเลยใช้ คาถาปลุกเดียวกันกับที่สักลงสีข้าง
อ๋อ
ครับ
นี่นี่คือทิ้งรอยบนเหรียญไว้ซึ่งเธอไม่ต้องมาสักกับฉันละส่วนเหรียญหลังยัน
อืม
เหรียญไงแทนตะกรุดของท่าน
ครับ
ท่านไม่ต้องตากตามจานตะกรุดแล้ว เอามาลงหลังเหรียญ
ครับ อืม
ยันไตรสนคมอันนี้แคล้วคลาดคุ้มครอง
อืม อืม
ส่วนหนุมานนี่มหาอุดคงกระพัน นะครับ
โอ้โหท่านคิดหลายหลายชั้นเลยนะ
นี่เป็นซีรีส์
กว่าจะออกมา
เนี่ยเนี่ยจะจะจะบ่งบอกถึงถึงถึงอุปนิสัยของท่านว่าเออเออว่า
อื ม
ส่วนเหรียญนอกวัดก็เป็นเหรียญเดิมบาง
มาแล้ว อ๋อ
นี่ขึ้นชื่อสุด มีชื่อสุดเพราะว่าหน้าเหมือนท่านที่สุด
อ๋อไปจัดจัดทำที่วัดเดิมบาง
ที่วัดเดิมบางแต่ท่านเสกเดี่ยวให้นะ
อืม
ไม่เนี่ยท่านเสกเดี่ยวให้ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นนอกวัดและเป็นร่วมเสก
อ๋อ ครับ
อ่า
เสกเดี่ยวเลย
ก็ประสบการณ์สูงก็เป็นเหรียญราคาเริ่มต้นหรือย่อมเยาที่สุด
นี่คือใครจะ
ครับ
พุทธคุณ
เล่นเริ่มต้นจากตรงนี้ได้
ใช่อ่าเนี่ยเนี่ยก็คือว่าครอบครัวไอ้ประเภทเหรียญ
ครับครับ
ครับ
อืม
อ่าง่าย ส่วนรูปหล่อหรือรูปเหมือนปั๊มมีแค่สองรุ่นรุ่นแรกคือรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรก
อืม ครับ
สร้างวิธีการปั๊มกระแทก ส่วนรุ่นสองเรียกถูกแล้วคือรูปหล่อ
อืม
รุ่นสองคือหล่อฉีดแล้วก็บรรจุกริ่ง
อ๋อครับครับครับ
อันนี้คือดวงจิตสุดท้ายของหลวงพ่อเลยพี่
โอ้โห โอ้โห
คือดวงจิตสุดท้ายคืออะไรคืออะไรคือตอนก่อนท่านสิ้นน่ะท่านภาวนาไว้ว่าท่านจะอยู่ดูแลลูกศิษย์ตราบใด ที่กลิ่นธูปควันเทียนยังไม่จาง
อืมอืม
กูจะอยู่ดูแลมึง ไม่ว่ามึงจะตายสักกี่ชาติกูก็จะอยู่ตรงนี้
อืม อืม โอ้
ดูแลพวกมึงตลอดไป
โอ้โห
อันนี้คือวาระสุดท้ายก่อน
อืมอืมอืม
สองเดือนก่อนที่ท่านจะสิ้นนะ
โอ้โห
คือพิธีหล่อรูปหล่อ มณฑปในมณฑปรูปหล่อรูปหล่อรุ่นสองแบบคล้องคอแบบห้านิ้วแล้วก็สมเด็จดำตอนนั้นท่านนอนติดเตียงแล้ว
ครับ ครับ อืม อืม อ๋อ
อืม
แล้วก็โยงสายสิญจน์
อืม
นั่นน่ะท่านลำบากทำให้ลูกศิษย์ขนาดเนี้ย
เพราะฉะนั้นนี่คือรุ่นสุดท้ายของท่าน
รุ่นสุดท้ายที่ผมจึงพูดว่ามีดวงจิตน้อยๆของหลวงพ่อสถิตอยู่ในนั้น
อืม ครับ
ต่อไป
อ่าต่อไป
ต่ออ่า
รูปถ่าย
รูป
รูปถ่าย
อ่ารูปถ่ายนี้ก็ไม่ซับซ้อนอะไรเป็นพระเกจิหลังปีสองพันห้าร้อยที่มีรูปถ่ายแพงๆเลย
เอาอันนี้ โชว์เลยพี่โชว์เลยโชว์เลย
อ่าลำดับเลยหนึ่งรูปรูปรูปถ่ายรุ่นแรกอ่ารูปถ่ายรูปแรกหลังสิง
อ่า โชว์เลย โอ้โห
แต่หลังสิงเนี่ยคือท่านก็เก่งเรื่องสิง
อืม
เออ
สิงอย่างสิงของหลวงพ่อเดิมเขาอ่ะอ่าอ่าอ่าคือเป็นทั้งเมตตานะเมตตาคงกระพันแคล้วคลาดรุ่นนี้รุ่นแรกเล่นง่ายจบง่าย
อ่าใช่ใช่ ได้มาจากครูบาอาจารย์เลยอืม
ที่ความคมชัด
ครับ
โอ
ของ
้
ของรูปถ่ายที่เกิดจากฟิล์ม
นี่ผม
อืม
ไปได้
ถามเซียนเลยผมถามเซียนเลยแล้วแบบเนี้ยรูปถ่ายอย่างเงี้ยก๊อปปี้ง่ายไหมหรือว่าเซียนก็ดูขาด
เออ อ่า
ดูผ่านหมด
เหรอฮะ
เพราะอะไรพอก๊อปปี้ทำฟิล์มสองครั้งเบลอแล้ว
อ่า ยังไงก็ไม่เหมือนกัน
ต่อให้มีวิวัฒนาการที่ทำมานะคือ
อ่า
กระดาษอัดรูปไม่มีแล้ว
อ๋อ
ใช่
ไม่มีแล้วการล้างในห้องมืดน้ำยามันไม่มีแล้ว
อ๋อ
อืม
อืม
มันจับผิดได้
ใช่
และเซียนพระเป็นชาติพันธุ์ที่ละเอียด
<laughs>
โอ้โหตีกล้องมาจับไม่ได้หรอก
เออ
คำว่าเซียนพระนะอ่ารุ่นหนึ่งผ่านไปแล้ว
ครับ
รุ่นสอง
รุ่นสองแล้ว
อ่า
อันนี้สร้างตอนปีหนึ่งสองที่ท่านได้พระครูประทวนเป็นพระครูกวยรุ่นนี้เต็มตัว
ครับ
ระบายสีและไม่ระบายสี
ครับ
นะครับ พิเศษสุดก็คือว่าจานทุกดอก
โอ้โห
จานลายมือท่านด้วยตัวท่านเอง
มีตะกรุดด้วย
อ่า
ใช่จานจานทุกดอกมีทั้ง แคล้วคลาดคุ้มครองและแน่นอนมีนาชาลิติในดอกกลางทุกทุกอันคือพระฉิม
อืม
อืม
ก็คือโชคลาภ อ่าปีหนึ่งห้า
ครับ
มีสองแบบนี่ปีหนึ่งห้ามีสองแบบก็คือเป็นตะกรุดในสมัยนิยมนะในสมัยนิยมนะก็พูดกว้างๆที่มีชื่อเสียงที่สุดเลย คือรูปถ่ายหลังจีวร
อ๋อหลังจีวร
หรือพรรษาสุดท้ายปีสองหนึ่ง สุดท้ายเลยสุดท้าย
เป็นจีวรท่านโดยตรงเลย
อ๋อก็เป็นจีวรที่ท่านเสกให้
อืม
แล้วก็หลังสแตมป์อาปะจาคะนาชาลิติ
อืม
ก็คือทั้งคุ้มครองแล้วก็นาชาลิติคือพระฉิมโชคลาภนะครับรูปเป็นรูปอัดนะครับก็จะดูยากนิดนึงต้องจดจำแล้วต้องใช้
อืม ครับครับ
skill
ทำไม รุ่นอื่นเนี่ยได้รับความนิยมแต่ว่าไม่สุด แต่ว่ารูปถ่ายเนี่ยหลวงพ่อกวยเนี่ยทำไมสุดเลยตอนนี้แรงมาก
เขาเรียกว่าอะไรสื่อสารดีกว่าพี่อันจริงไม่ต้องใช้คาถาไม่ต้องเสกเลย
เลยฮะ อืม
น้อมนำจิตแล้วหลวงพ่อขอพรหลวงพ่อเนี่ยมองหน้าท่านเลยลำบากเหลือเกิน
อืม
หากินยากเหลือเกิน
อืม
วันนี้อยากจะได้ยอดสักเท่านู้นเอาเหอะลองดู จะรู้เลยจะคลิกเลย
อืม คนที่เขาต้องการดูรูปเนี่ยมันเหมือนแบบตัวแทนองค์ท่านที่แบบใกล้ใกล้ตัวมากที่สุดละ
แต่จริงๆจริงๆแบบเห็นง่าย
คือคือต้องซาบซึ้งอ่ะต้องศรัทธา
เออแล้ว
เห็นง่าย
ก่อนอ่ะ
ต้องชัด
ต้องศรัทธา
รู้ง่ายเลย
เออเอ้อ
ต องศรัทธาใช่
ต้องชัดเจนมากที่สุด
พอศรัทธาแล้วเนี่ยมันจะน้อมนำอ่ะน้อมจิตน่ะเข้าไปเข้าไปหาท่านอ่ะ
อืม อื ม ครับครับ
แล้วขอพรกับท่านเลย
อันอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นความหมายเป็นกุศโลบายที่ว่าเออเป็นรูปถ่ายที่ที่ได้รับความนิยมมากอ้าวต่อไปครับ
ใช่ ใช่ ต่อไปเป็นภาคของพระเนื้อผงที่มีขึ้นชื่อของท่านเลยนะ แหวกม่านคือเป็นพระยุคแรก จริงๆม่านเนี่ยก็คือฉับพลันนรังสี
อืม
คือของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีฉับพลันนรังสี เจ็ด
อ๋อ
หรือออร่าเนี่ยสี
อ่า ครับ
ของ รังสี
ครับครับอืมอืม
เจ็ดสี ที่แผ่ออกมามีเฉพาะพระพุทธเจ้าพระองค์เดียว
อ่า
นั่นคือภาคสำเร็จสูงสุด ฉับพลันนรังสีเกิดตอนที่ท่านตรัสรู้แล้วหลังจากตรัสรู้ก็คือแสดงฉับพลันนรังสีนี่คือความภาคสำเร็จสูงสุดของพระแหวกม่านจึงส่งผล
อืม อืม
ความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสร้างโดยหลวงพ่อกวยที่ทำพิมพ์เองได้ลึกซึ้งและสวยงามแหวกม่าน
ต่อไปแปะ
แล้วก็ปกโพเก้าใบนี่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 
ปกโพ
อันนี้คือพระขึ้นชื่อของท่านคือพระปกโพเก้าใบ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งเป็นพระใหญ่
ครับ
แต่แอบแพง แอบแพงแล้วก็พุทธคุณก็โอ้โหคน
อืม อืมหายากด้วยนะ
คือใครที่อยู่ในสายพระกวยต้องมีปกโพเก้าใบอะไรอย่างนั้นเลยพี่
อืม โอ้โห
และมีทั้งแม่พระธรณีแล้วก็หลังยันครู
อืม อ่าอ่าหายากหายาก
คือนี่คือคือคือขึ้นชื่อของพระปกโพเก้าใบ
อืม
หลังรูปเก่งดี
ครับ
หลังรูปเก่งดี
อืม
หลังรูปเก่งดีคือข้างหน้าเป็นพระสมเด็จข้างหลังเป็นรูปท่าน
อืม
สื่อสารกับท่านโดยตรงเลย โดยตรงเลยขอพรท่านเลยขอพรท่านเลยเป็นรูปท่าน
อ๋อเป็นรูปเลยอ่า
นี่เรียกหลังรูปอันนี้ครึ่งองค์แต่ว่าถ้าเกิดเต็มองค์ก็เป็นรุ่นรุ่นสองรุ่นหนึ่ง
ครับ
รุ่นหนึ่งนะ แล้วก็
มาแล้ว
เราลูกศิษย์หลวงพ่อกวยเนาะ
อ่า
เขาเรียกอะไร ชอบให้หลวงพ่อลำบากอยากได้พระอะไรก็ให้หลวงพ่อที่กดพิมพ์เองพระโรงงานก็ไม่เอาสั่งโรงงานก็ไม่เอา
อ๋อ อ่าอ่า
เห็นไหมหลวงพ่อลำบากทำให้แล้วก็ยังต้องต้องเลือกกันน่ะต้องเลือกกันน่ะซึ่งแน่นอนหลวงพ่อตอนช่วงปีศูนย์กว่าหนึ่งกว่าท่านกดพิมพ์เองจริงนั่งกดพิมพ์นะ
อืมโอ้โห
นั่งทำให้นะแล้วก็มวลสารเนี่ยต้องไปโขลกต้องไปทำนะครับ
อธิษฐานจิตให้เลย
ใช่ใช่ที่เรียกว่าพระทองคำ
อืม
ไม่แปลกเลยพระของท่านเหมือนทองคำจริงๆก็คือว่า
อืม
ถ้าเราเราเอามาเดาะเดาะดูเนี่ยพระของท่านอาจจะมีความหน่วงมือ
อืม
มากกว่าปูนอย่างเดียว
อ๋อ
เหมือนทองคำอ่ะพี่ทองคำกับทองแดงอ่ะมีความหนักนั่นคือการเปรียบเปรยที่ว่าเอ้ยไม่เกินจริงพระหลวงพ่อกวยเป็นพระเป็นพระทองคำ
หนักหนัก อ๋อ
เนี่ยเนี่ยในนั้นนะถ้าเอ็กซเรย์มานะพี่จะมีกรวดมวลสารมีเพชรมี
อืม
เพชรหน้าทั่งหรือว่าเป็นพลอยเป็นอัญมณีท่านทำทุกสิ่งทุกอย่างในผงมีดินในดินมีผงทุกอย่างครบองค์ธาตุสี่ การตั้งธาตุนี่สำคัญท่านทำตั้งแต่เบสิกเลยยันสูงสุดเลย
โอ้นี่ท่านท่านตั้งใจมากนะพูดถึงว่าท่านถ้า
โอ้โหพี่การปลุกเสกของท่านนี่นะปลุกเสกกลางคืนด้วยนะ
เออ อ่า
ปลุกเสกกลางคืนเพราะว่าในในพิธีใหญ่ๆที่นิมนต์ท่านไปเสกนะไปนั่งปกเลยพิธีจักรพรรดินี่นั่งปกกลางคืนบอกได้เลยไปสืบได้เลยพิธีจักรพรรดิพิธีโลกที่อาจารย์เทพสริกุบุตรเป็นเจ้าพิธีเนี่ย ท่านไปนั่งปกให้ตอนคืนก่อนวันสุกดิบเลยแล้วก็พิธีวัดชิโนรสปีหนึ่งสอง ท่านก็นั่งปกกลางคืนให้ครองผ้าอย่างดีแล้วที่ท่านทำบางทีจุดธูปจุดเทียนอะไรในกุฏิตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนี่ไงคือว่าการทำกันหรือการกระทำ
อืม ตั้งใจ
ทางไสยเวทมนต์ดำที่เข้ามามันทำตอนเราอ่อนตอนเราหลับ
อืม
คนใช้วัตถุมงคลของพ่อถ้ายังไม่โดนนะคุณใส่ไม่มีทางได้กิน
อืม
เนี่ยเนี่ยที่แน่นอนก็คือวัตถุมงคลของท่านนะที่ส่งผล
ครับครับ แน่นอน เอา
นะต่อไปเป็นหมวดเครื่องราง
นี้ เครื่องราง
หมวดเครื่องราง แหวนตั้งแต่หนุ่มละ
อ่า
ตั้งแต่หนุ่ม อันนี้คือสุดท้าย สุดท้ายที่ทิ้งรอยไว้คือเขาเรียกแหวนผ่าเหล่า
อ่า
คือก่อนหน้านั้นอ่ะเป็นแหวนเหนียวทั้งนั้นเลยรุ่นหนึ่งรุ่นสองเนี่ยเป็นเหนียวทั้งทั้งหมดเลย
อืมอืม
มีรุ่นนี้คือสาริกาเมตตาค้าขายเจรจานะจะมีน้ำหนักในคำพูดนี่แหวน
แหวน
มีดหมอ ก็คือ อ่ามีทั้งที่ตีลาย ในวัด
อืม
นะครับแล้วก็สั่ง ประกอบเสร็จมาการขั้นตอนสุดท้ายประจุกันท่านต้องประจุด้วยตัวของท่านเองตามเลิกผานาทีแล้วก็ตามสายวิชาที่เรียนมาจากหลวงพ่อเดิม
โอ้โห สุดยอด เน้นทุกอย่างเน้นทุกชิ้น
เน้นเน้นจริงเน้นจริงครับพี่แหวน
แหวน
มีด
ตะกรุด
ประหลัด
ประหลัดคิก
<laughs> ประหลัด
ประหลาดมา
คิก
หลวงพ่อกวยเรียกคุณประหลัด ตัดลุงขาดถ้าตัดลุงไม่ขาดซื้อจากผมไปให้เอามาคืนเลยไอ้ตัวนั้นไม่มีปัญหาแน่นอน
เหรอ
โอ้
ยังทดสอบได้จนถึงทุกวันนี้
หลุมจริงหลุม
ลุงเนี่ยถ้าลุงลุงขึ้นมาเนี่ยพี่
อ๋อ
ขอหลวงพ่อขอดูบารมีขอชมบารมีหน่อยว่าไอ้ตัวเนี้ยแท้หรือเปล่าขีดดู
อาราธนาเลยอาราธนาเลย อืม
ทุกวันนี้ยังยังตัดขาดอยู่เลย
แน่นอนจริง
ตะกรุด
อ่าตะกรุด
ตะกรุดนี่ท่านจานเองทุกดอก สายหลวงพ่อกวยเป็นสายแรกๆหรือสายสายเดียวที่คัดลอกหรือพิสูจน์อัตลักษณ์ลายมือเพราะอะไรเพราะตะกรุดอ่ะมันเหมือนกันหมดอ่ะพระยุคปีหนึ่งกว่าพี่
อืมอืม
ถักลายถักลายมันก็เหมือนกันหมดอ่ะจริงๆเราต้องผ่า
นี่ตะกรุดโทน
ผ่าแล้วก็พิสูจน์
อืม อ๋อ
อัตลักษณ์ลายมือ
อืม
มนุษย์
อืม
มีลายมือเดียวจะมาอ้างว่าลายมือตอนหนุ่มตอนแก่ไม่
ใช่
make sense นะอย่ามาอย่ามาใช้งี้กับผมนะ
ไม่ไม่อืม อืม
เออ
เพราะผมพิสูจน์มาแล้ว
อืม
ลายมือพี่ก็ยังมีลายมือเดียว
ใช่
เออ
แต่มันมีหวัดกับบรรจงแต่อัตลักษณ์อ่ะ
อ่า
มันมีอัตลักษณ์เดียวตะกรุดหลวงพ่อกวยจึงมีความชัดเจน
อืม
ไม่มียัดไม่มีเสริมไม่มีแทรก
สุดสุดสุด
นี่ นะ สุดท้ายมั้งเนี่ย
อ่ะสุดท้าย
กุมาร
มัน
นี่ กุมาร นับเปียก
อ่า
นับเปียก
ชื่อน้าเปียกนะ
เขาชื่อเปียกเป็นเหมือนลูกชายหลวงพ่อเลย
อ่า โอ้โห
คืออยู่ในกุฏิหลวงพ่อและดูขนมสิฮะ
โอ้
ทั้งหวยทั้งอะไรเนี่ยมาขอน้าเปียกบางทีผมไม่อยู่นะเนี่ยเอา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 ขนมมาแขวน
แหวน
โอ้โห
ไว้น้าเปียกนี่เฮี้ยนเอาเรื่องเนี่ยก็จะส่งผลต่อกุมารนี่กุมารอะไรอย่างเงี้ยอ่ากุมารท่านก็มีชื่ออ่า
เอ้า โอ้โหสุดยอด เอาละครับ วันนี้ละครับนะ
อ๋อ
แฟนเพจ The Mu Master ก็ได้รับความรู้นะครับสำหรับ แฟนพระเครื่องหลวงพ่อกวยไปแล้ว
แค่เสี้ยวเดียวเองนะพี่โกะ
นี่เสี้ยวเดียวครับ
เสี้ยวเดียวเองนะ
นะฮะพี่ต้อมนี่คุยมันมาก
ถ้าสนใจก็บอกเรามานะสนใจบอกเรามาเดี๋ยวทำอีกหลายๆ
อ่า พี่ต้อมพี่ต้อมอ่าพี่ต้อมแบบท้ายนิดนึงครับอยากจะฝากอะไร
อีพีเลย อ้าว
คอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์มาเลยนั่นนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะมาหาผมก็โอเคก็
อ่า อยากเจอ อืม
พันทิพย์เงาวานชั้นสองนะครับ
อืม
เลยสมาคมที่ออกบัตรเซอร์มาเข้ามาในสุดถ้าเกิดผมมาสีฟ้ามาเลยตู้สีฟ้าจำมาเลยแล้วก็จะเจอหลวงพ่อกวยองค์ใหญ่มาจุดธูปขอพรกันได้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องมาซื้อผมหรอกแค่มาสนทนาพูดคุยมี
อ่า จำง่ายจำง่าย
ข้อสงสัยเอาพระมาเช็คมาตรวจสอบ
ครับ
นะครับหรือว่ามาขอคำแนะนำเกี่ยวกับวัตถุมงคลไม่ใช่เฉพาะพระเครื่องหรอก
ก็ท่านใดที่ชอบนิยมหรือว่าอยากจะบูชาพระเครื่องของแท้ของดีก็เชิญได้ที่พันทิพย์งามวงวานครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สำหรับพี่ต้อมนะฮะแล้วก็พี่ปีด้วยนะครับ
คุณพี่ต้อมสำนักจันทร์
สวัสดีครับ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่โก้ครับ
กราบขอบพระคุณครับสำหรับแฟน
ครับ
The Mu Master ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยี่